อืม
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเปิดงานโครงการหลวง ห้าสิบห้า เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีวันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ ทรงเปิดงานโครงการหลวง ห้าสิบห้า ซึ่งมูลนิธิโครงการหลวงร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และบริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนจัดขึ้น ภายใต้แนวคิด Love for the Earth สัมผัสทุกไออุ่นคุณความรักจากแผ่นดิน ด้วยสายใยรักและน้ำพระราชฤทัยที่หลั่งไหลสู่ชาวไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์นายกกิตติมศักดิ์มูลนิธิโครงการหลวง เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร และเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พร้อมเผยแพร่ผลสำเร็จการดำเนินงานในโอกาสครบ ห้าสิบห้า ปี อีกทั้งส่งเสริมการจำหน่ายผลผลิตและผลิตภัณฑ์ของมูลนิธิโครงการหลวง ในการที่ทอดพระเนตรวิดีทัศน์เฉลิมพระเกียรติประกอบการแสดงเปียโน The Royal Project Celebration Love for the Earth สัมผัสทุกไออุ่นคูณความรักจากแผ่นดิน ถ่ายทอดเรื่องราวการดำเนินงานกว่า ห้าสิบ ปี จำลองบรรยากาศโรงละครในสวน ตกแต่งด้วยพันไม้เมืองหนาว โดยเป็นปีแรกที่กลุ่มเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และเกษตรกรเจ็ดชนเผ่า ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณ ได้มาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ด้วยน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ โอกาสนี้ทอดพระเนตรสาลี่พันธุ์ใหม่ ซึ่งโครงการหลวงได้พัฒนาสายพันธุ์มากว่า ยี่สิบ ปี มีเนื้อละเอียด มีกลิ่นหอม รสชาติหวานฉ่ำ เก็บรักษาได้นาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานชื่อว่า Royal Duchess จากนั้นทอดพระเนตรนิทรรศการ เจ็ดสิบสอง พรรษาทศมมหาราชา พระมหากรุณาหลั่งไหลสู่แผ่นดิน จัดแสดงพระราชกรณียกิจของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เรื่องราวที่มีความหมายต่อแผ่นดินไทย และยังจัดแสดงดอกเอเดลไวส์ ดอกไม้สายใยรัก ที่มีต้นกำเนิดบนเทือกเขาแอลป์ ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานให้โครงการหลวงนำไปขยายพันธุ์และปลูกเลี้ยง ที่สถานีเกษตรหลวงอินทนนท์และสถานีเกษตรหลวงอ่างขาง ปัจจุบันสามารถออกดอกได้ตลอดทั้งปี โดยตลอดเส้นทางที่ทรงพระดำเนิน มีประชาชนที่มาเที่ยวชมงาน รอเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ ชื่นชมพระบารมีจำนวนมาก ภายในงานมีร้านโครงการส่วนพระองค์ อาทิ ร้านมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โครงการกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา โครงการหัตถกรรมโครงการหลวง สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ มูลนิธิชัยพัฒนา ร้านพัดพัด ร้านภูฟ้า โครงการส่วนพระองค์สวนจิตรลดา และร้านดอยคำ รวมถึงการจำหน่ายพืชผักผลไม้ ผลิตภัณฑ์แปรรูปและเครื่องสำอาง ซึ่งเป็นผลสำเร็จจากการส่งเสริมอาชีพแก่เกษตรกร สนองพระราชปณิธาน ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ช่วยชาวเขาให้มีอาชีพสุจริต มีความมั่นคงในชีวิต ช่วยชาวเราขจัดพืชเสพติดที่บั่นทอนความมั่นคงประเทศ เปลี่ยนเป็นพืชอาหารที่ปลอดภัย ภายใต้การผลิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงสานต่อพระราชปณิธาน ต่อยอดสู่การช่วยชาวโลก ด้วยการเป็นแบบอย่างการพัฒนา ผ่านสถาบันการเรียนรู้มูลนิธิโครงการหลวง นอกจากนี้ยังจัดแสดงเครื่องแต่งกายจากการพัฒนาต่อยอดลายผ้าชนเผ่า โดยนักออกแบบชาวไทยและญี่ปุ่น ผลิตภัณฑ์หัตถกรรม ผลิตภัณฑ์จากเส้นใยกัญชง บุหงา และกิจกรรมบนเวที อาทิ การเสวนา การสาธิตการประกอบอาหาร โดยใช้ผลิตผลและผลิตภัณฑ์โครงการหลวง ศิลปะประดิษฐ์ ดนตรีและเวิร์กช็อป ผู้สนใจสามารถเที่ยวชมงาน และสนับสนุนสินค้าโครงการหลวงทั้ง สามสิบเก้า แห่ง ใน เจ็ด จังหวัดภาคเหนือ ได้ที่ชั้น จี ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ จนถึงวันที่ สิบสาม สิงหาคมนี้